เอาเลข
เอาเลขแล้วเนาะมาหาปู่ <laughs> นมัสการครับผม
เจริญพร
มื้อนี้นอกสถานที่เนาะปู่เนาะ มากับคนภูสิงห์มาเซ่นไหว้ นะครับ มื้อวานผมบ่ได้เอาลงในคลิปเลขลาว เลขฮานอย
ดีแล้วมันบ่ออก
มันบ่ออก เพราะว่าผมอัดแล้ว เสียงมันบ่ชัดว่าสิโทรหาปู่ใหม่ ก็เลยย้านรบกวนปู่ ก็เลยบ่กล้าโทร ก็เลยบ่ลงซ้ำ บ่เข้า ดีแต่มันบ่เข้าเนาะปู่เนาะ ถ้าเข้าเนาะปู่ด่าผมอีกเด้นะ
เลขบ่ เลขมันสูงเมื่อวาน
แม่นบ่
จับบ่ทันเนาะ
เลขมันลอยมานี่จับบ่ทัน
ก็เลยว่าสิไปหาหลวงปู่อีก
อ๋อ
เลขมันบ่หยุดให้นะ เลข มันไหล
เลขมันไหลแบบบ่หยุดให้เลย ก็เลยแนมบ่ทัน
มันก็ไหลเลยเลข
สู่เที่ยวนี่มันหยุดให้เด้เนาะปู่เนาะ โอ้ เป็นจังไดเนาะ ปู่สวงลาวเครียดหยังบ่
เออ มีแนวผิดอยู่ดอก
มีแนวผิดอยู่ ฮู้คิงอยู่แม่นบ่
ฮู้อยู่
ว้าย แสดงว่าไปเฮ็ดอิหยังให้ลาวบ่พอใจเนาะหั่นนี่เนาะ
บ่ มัน เวลาเพิ่นปลุกให้เฮาย่าง เฮาก็เมื่อย มันสองคืนน่ะ ปลุกแต่ 5-6 ทุ่มเนาะ มันกำลังหลับเอง
ปลุกให้เฮาย่าง
ให้ย่าง
โอ้ย
เมื่อคืน 00 ไอ้ 43 เวลาน่ะ
หืม
เวลาเพิ่นปลุกให้ตื่นน่ะ 0043 ปุ้ย ไผสิย่างไหวเนาะ
อ๋อ ปลุกเที่ยงคืนเลย มื้อนี้วันศุกร์ก็สิมีเลขลาวแล้วก็เลขน้อยนำ มื้อคืนบ่ฝันแน่บ่
บ่
อ๋อ อยากได้เลขฝัน
บ่ได้
มันหลุดหลายงวดแล้วได้ลาวดิปู่
ก็ได้วังหนึ่งนี่
ฮะ
ก็ให้วังหนึ่ง
ให้วังหนึ่งน่ะ เป็นเลขลาวบ่
เลขลาว
ได้มาจังไดปู่
ว่ามาฮอดมันก็ลอยมาเลย
เลขลอยมาเลยบ่ 442 นั่นน่ะ
แม่น
โอ้ เลขฝันบ่มี
บ่
ไอ้นี่เป็นทั้งลาวเป็นทั้งน้อยเนาะ
น้อยก็ 82 อิหยัง 824
442 นี่เลขลาวบ่
แม่น
เน้นไว้เลยลาวเนาะ เออ เดี๋ยวสิ อิหยังก็เลขน้อยเมื่อกี้
824
824 มีหยังอีก
เลขไทย เลขใหญ่กะ 254
เลขใหญ่เลย ปล่อยเลยบ่นี่
ปล่อยเลย
โอ้ 254
เออ
คือคักแท้เนาะหานี่เนาะท่านผู้ชม เบิ่งแล้วจำไว้เด้อ เลขของปู่เพิ่นปล่อยเลขรัฐบาลไทยแล้ว เออ นะครับ
งวดก่อนมันมาคู่กันเลยโยม
บ่
งวดก่อนมันมาเฮียงกันสิมา 6 64 บัดนี้ให้เอาสองใส่ มันมาคู่กันกับ 54 นี่ละ แต่ว่าหา มันมาออกในพระอาทิตย์เลยนะ
แต่ปู่คือบ่จับให้ผมล่ะ คือไปจับ 61
บ่ โตเลขสามโต
บ่
เออ
สองโตนี่ให้ 61 ออก 91
มันมาจังซี่ มันบ่มาจังซี่ บ่มาจังซี่ แล้วมาจังซี่ เออ ก็เลยว่าแต่เป็นหก
โอ้ เสียดายเนาะ ครับ ไอ้นี้ฮานอย ฮานอยบ่มีสองโตตัว
บ่
โอ้ย มีอย่างละเม็ดเลยตัวนี้ โอ้ ลาว 442 ฮานอยนี่ 824 รัฐบาลไทยนี่ 254 ปล่อยไว้แล้วเด้อ รัฐบาลไทยเด้อ เออ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 เนาะ นะครับ โอ้ ปู่งวดนี้คือปล่อยไว้เร็วแท้
ปล่อย
มันสิบ่ลืมบ่ปู่ ซ้ำสิฮอด
ว่าสิปล่อยตั้งแต่มื้อแรก
ว่าสิปล่อยตั้งแต่มื้อเลขออกพุ้นน่ะ
บ่ พร้อมกันเลย
แม่นบ่ โอ้ เอามื้อ เอาโค้งสุดท้ายซะของปู่
เออ อันนี้ก็ปล่อยไป
ปล่อยไปเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เป็นตั้งแต่เล่นเลขปู่มามีมื้อนี้มื้อนะครับท่านผู้ชมที่ปู่ปล่อยให้อย่างละเม็ด ไอ้ 442 นี่เป็นเพื่อนบ้านนะครับ 824 เป็นฮานอย ตัดเล่นเอาเด้อนะครับท่านผู้ชม ไอ้ 254 นี่จดไว้เด้อ รัฐบาลไทยของปู่วัดป่า เออ นะครับ เพิ่นให้ตั้งแต่ <laughs> ต้นงวดเลยเด้ งวดนี้เนาะนะครับ
เออ มันมาคู่กันมื้อนั้นละ
อ๋อ มันมาคู่กันกับไอ้ 246 นั่นบ่
แม่น
ก็เลยจับตัวนี้ไปใส่รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16
เออ มันมาสองอัน
มันมาสองอัน ออกไปแล้วอันหนึ่ง
เออ มันมา 64 54 เออ ก็เลยว่ามาจับใส่ นี่มันยังบ่ออกอันนี้ ก็เลยว่ายังตัวนี้
บ่ยังตัวนี้
ทันออก เออ
มารัฐบาลไทยเนาะ
เออ มาคู่กันจังซี่เลย รัฐบาลไทย
ครับ ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ที่
ก็เลยว่าบ่พลาดดอก
บ่พลาดดอก
โอ้ เพราะว่ามันมามื้อนั้นมันก็บ่พลาดเนาะ เออ
ครับ แต่ว่าบอกผิดโต บอก 61 ไปออก 91 นี่แหละ เป็นตาหน่าย
ปล่อยให้โยม
เออ
ปล่อยอาตมาก็อยากได้ให้เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 เนาะ ก็ภาวนาเอาให้แต่โยม
คือบ่ให้โยมที่แหน่
โอ้ย ก็ว่าสิไปขายนาเมียมาซื้อเลขแม่พีนเนาะ <laughs> 247 หลุดแต้มเดียวเนาะ
เออ 247 หลุดแต้มเดียว ว่าสิไปซื้อนามา ขายนามาซื้อ
<laughs> ขายนาเมียมาซื้อ
<laughs> นาเจ้าของบ่มีเด้ ขายนาเมียซั่นตั๊ว
อ๋อ
เอานะครับ ขอบพระคุณปู่หลายๆ ครับ อ๋อ มันหมานเด้อนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เอาไปแลงนี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เออ อย่าหัวซาไปฮอดรัฐบาลดอก มันนานได้กิน เอาไปมึงแลงนี่ก่อนก็ได้นะครับ นมัสการครับปู่ ครับผม
55
ฮะ
855
ไอ้นี่ได้มาได้ไสนี่ 855 นี่
อ๋อ เพิ่นกระซิบในหู
กระซิบในหู
เออ เลขไทย เออ เลขลาว
855 เป็นเลขลาวเด้อ นี่ที่ดังโดนกว่านี้มาอีกเด้นี่
บ่ คิดบ่พ้อ
855 โอ้ย ผู้ข้าก็เขียน 885 โอ้ย 855 มันสิออกโต 885 นี่บ่ <laughs> โอ้ย
เมื่อวานก็ออก 88 จน
เออ โอ้ย เอา เบิ่งใหม่อีกรอบนึง เออ ปู่บอกว่า 855 ผู้ข้าไปเขียน 885 เออ ให้มันได้จังซี่ หูหาเรื่อง <laughs> ว่าแต่หูหาอยู่หากินตัวนี้ เอานะครับท่านผู้ชม
ส่ำนี้ละ
มันหมาน สุผู้สุคนครับผม